นี่สตางค์ ตังกับคนดี นี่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 ตังนี่ อะไร อะไรเรียกทำไม ฮะ นี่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  อ่ะหวงหวงอีก หวงอีก นี่ ไอ้จุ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 เกามั่ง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 
No way. Hey, get out.
อ่ะจะจับจะจับไม่ให้จับ โอ้โอ้โอ้ตอแหลตอแหลก่อน ตอแหลก่อน เกาเกาเฟอร์บี้บ้างอ่ะไม่ให้เกา จะเกาเฟอร์บี้ อ่ะเกาเกาเกาหนูก็ได้เกาหนูก็ได้ เกาเฟอร์บี้เกาเฟอร์บี้ อ่ะไม่ให้ เฮ้ยจัง จะตังอีโง่
Way. Hey, get out. May tickle.